สื่อท้องถิ่นแมนเชสเตอร์ได้มีการเปิดเผยเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งพวกเขาขอนักเตะสตาร์ดังอย่างน้อยสองคน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากเพิ่งได้เถลิงแชมป์รายการแรกมาหมาดๆ นั่นก็คือแชมป์คาราบาวคัพหลังจากที่เอาชนะนิวคาสเซิลมาได้เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ล่าสุด แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นชื่อดังได้รายงานว่า ในตอนนี้ทัพปีศาจแดงได้วางแผนการเสริมทัพนักเตะใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้ว ซึ่งหลักๆแล้วจะเป็นการเติมในตำแหน่งกองหน้า และกองกลาง รวมไปถึงอาจจะมีการเซ็นกองหลังมาร่วมทีม ถ้าหากสุดท้ายแฮร์รี่แม็กไกวร์ตัดสินใจโบกมือลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ เริ่มจากตำแหน่งศูนย์หน้า แมนยูไนเต็ดกำลังตกเป็นข่าวพัวพันกับทั้งวิคเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลี และแฮร์รี่เคนดาวยิงระดับพระกาฬของสเปอร์ส ซึ่งทั้งสองคนถือว่าเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งนี้ ส่วนตัวเลือกที่รองลงมา มีทั้งกอนซาโล รามอสจากเบนฟิก้า และโมฮาเหม็ด คูดุสจากอาแจก ที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยกันทั้งคู่ ทางฟากของแดนกลาง เป้าหมายหลักของพวกเขาก็ยังคงเป็นเฟรงกี้ เดอ ยองของบาร์เซโลนา ซึ่งตัวกุนซือชาวดัตช์ต้องการตัวเขามากที่สุดในตำแหน่งนี้ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือจูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์อนาคตไกลของดอร์ทมุนด์ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากการเสริมทัพเป็นไปตามที่วางเอาไว้ นั่นหมายความว่าพวกเขาอาจต้องปล่อยนักเตะบางคนออกจากทีม เพื่อรักษาสมดุลทางการเงิน อีกทั้งเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสร โดยที่นักเตะที่อยู่ในข่ายมีทั้งแม็กไกวร์ อองโตนี่ มักซิยาว และอเล็กเตเลสที่ในตอนนี้ไปอยู่กับเซบีย่าในสัญญายืมตัว ณ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคนมากๆ แต่คนที่เอริกเทนฮากต้องการจริงๆ ก็คงมีแค่เฟรงกี้ เดอ ยองของบาร์เซโลนา เพราะกุนซือชาวดัตช์ต้องการตัวก่อนที่จะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก่อนหน้านี้นักเตะได้ปฏิเสธไป แล้วแฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ